สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาสรุปนะครับผมในเรื่องของริวคิอีกจักรวาลหนึ่งนะครับเป็นจักรวาลที่มีชื่อว่า Hero Saga ริวคิบท Advent Calendar นะครับก็บอกเลยนะครับว่าจักรวาลนี้เนี่ยผมแยกออกมาจากซีรีส์นะครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับซีรีส์ทั้งนั้นแต่ว่าตัวละครนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือตัวละครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะยังคงชื่อเหมือนเดิมนะครับและคนที่แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ก็ยังคงเป็นชื่อเดิมนะครับผมก็ยังเป็นคนเดิมที่มาแปลงร่างนะฮะและบอกเลยนะครับว่าในจักรวาลนี้เนี่ยผมเราจะได้เห็นโอจาร่างเซอร์ไวด้วยก็เป็นเหมือนจุดขายของจักรวาลนี้เลยนะครับสำหรับโอจาเซอร์ไวโอเคแล้วก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมงั้นถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยเปิดเรื่องมานะครับเราก็จะได้เห็นนะครับผม Kamen Rider ริวคิแล้วก็ Kamen Rider Knight ร่วมกันต่อสู้กับ Mirror Monster ในโลกของ Mirror World นะฮะบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยต่อสู้ร่วมกันมานานแล้วนะครับจึงไม่แปลกนะครับผมที่เขาจะต่อสู้แบบเข้าขากันมากฝูงกองทัพ Mirror Monster มาเป็นร้อยตัวนะครับผมทั้งสองคนนี้ก็สามารถกำจัดได้ภายในพริบตาเพียงแค่ว่าพวกเขาร่วมมือกันนะฮะก็ถือว่าเป็น2ไรเดอร์สุดแกร่งเลยนะครับถ้าเกิด tag team กันเนี่ยก็จะสามารถกำจัดศัตรูได้ไม่ยากนะครับผมซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่เนี่ยยูอินะครับก็คอยให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็มองพวกเขาทั้งคู่อยู่แต่พอเรนกับชินจิได้ต่อสู้เสร็จเนี่ยแล้วก็ออกมาจากโลกของ Mirror World ในตอนนั้นยูอิกลับหายตัวไปแล้วนะครับเรนกับชินจิเนี่ยคิดว่ายูอิเนี่ยกลับมาบ้านก่อนแล้วพวกเขาทั้งคู่นะจึงได้กลับมาบ้านและพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยป้าของยูอินะครับผมก็ได้มาถามนะครับว่าเห็นตัวยูอิหรือเปล่าเรนกับชินจิก็ตกใจนะครับเพราะคิดว่ายูอิได้กลับมาบ้านแล้วแต่ที่จริงยูอิยังไม่ได้กลับมานะฮะในตอนนั้นนะครับชินจิเนี่ยผมจึงรีบออกไปตามหายูอิแต่ก่อนที่เขาจะออกไปเนี่ยเขาได้ทำโทรศัพท์มือถือตกไว้และคนที่มาเก็บก็เป็นเลนนะฮะพอเลนมาเก็บเนี่ยในตอนนั้นก็มีสายเข้าโทรมานะครับปรากฏว่าคนที่โทรมาเนี่ยก็คืออาซากุระทาเคชิแล้วก็ได้บอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไนท์หรือริวคิเนี่ยให้ใครก็ได้นะครับมาต่อสู้กับเขาเดี๋ยวนี้และนอกจากนี้เขายังได้บอกนะครับผมว่าเขาได้จับตัวยูอิมาเป็นตัวประกันเรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดไม่มาต่อสู้กับเขาเนี่ยยูอิอาจจะมีอันตรายก็ได้นะครับในตอนนั้นเลนจึงรีบวางสายนะครับผมแล้วก็รีบไปหาอาซากุระทาเคชิทันทีจากนั้นไนท์นะครับผมก็ได้มาหาโอจามาถึงเนี่ยเขาได้ใช้ร่างเซอร์ไวเลยนะครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยพุ่งชนใส่โอจาแต่ว่าโอจาเนี่ยหลบได้นะฮะและจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ได้เข้าปะทะกันซึ่งโอจานะครับผมสู้กับไนท์เซอร์ไวโดยใช้เจโนไซเดอร์ก็เป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดนะครับผมที่รวมร่างโดยเวโนเซเกอร์เมทัลกิลัสและก็อีวิลไดเวอร์พอทั้งคู่ได้ต่อสู้กันไปสักพักเนี่ยกลับกลายเป็นฝ่ายไนท์นะครับผมที่ตกเป็นฝ่ายเสียท่าให้กับเจโนไซเดอร์ไนท์นะครับผมโดนเขี้ยวของเจโนไซเดอร์งับไปที่ร่างนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้ไนท์เนี่ยบาดเจ็บหนักอย่างมากนะฮะและจากนั้นยังไม่พอนะผมโอจาเนี่ยยังมากระทืบไนท์ซ้ำด้วยนะครับซึ่งการโจมตีรุนแรงของโอจาเนี่ยผมทำให้ไนท์เนี่ยบาดเจ็บจนสลบไปเลยในตอนนั้นโอจาก็กำลังจะปิดชีพไนท์นะฮะแต่ว่าทันใดนั้นเองนะครับมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับผมหรือว่าคิโดชินจิก็ได้โผล่มาพอดีซึ่งพอชินจิมาถึงเนี่ยก็พยายามเรียกเลนนะครับผมที่หมดสติอยู่ให้ตื่นขึ้นมาแต่ปรากฏเหมือนเลนก็จะไม่ตื่นนะครับผมเพราะว่าโดนโอจาเล่นงานไปซะหนักกันเลยทีเดียวในตอนนั้นริวคิจึงเดือดอย่างมากนะครับเพราะว่าโอจาเนี่ยมาทำร้ายเพื่อนเขาขนาดนี้ริวคินะครับจึงไม่รีรอนะผมจะรีบเข้าไปเล่นงานโอจาแต่ก่อนหน้าที่ริวคิจะเข้าไปเล่นงานโอจาเนี่ยโอจานะครับมันได้หยิบการ์ดจาก Advent Deck ของไนท์เนี่ยผมขึ้นมาการ์ดหนึ่งซึ่งการ์ดใบนั้นนะผมก็คือการ์ดเซอร์ไวชิปุ ก็คือการ์ดเซอร์ไวของไนท์นั่นแหละ และจากนั้นโอจาเนี่ยผมก็ใช้การ์ดเซอร์ไวชิปุจนกลายเป็นร่างโอจาเซอร์ไวนะฮะพอโอจาเปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวเรียบร้อยเนี่ยเขาก็ได้พูดท้าทายริวคิเนี่ยผมบอกให้ริวคิเนี่ยเปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวแล้วมาต่อสู้กับเขาแต่เหมือนว่าริวคิเนี่ยจะไม่ได้ทำตามที่โอจาพูดนะครับจึงเป็นโอจาเนี่ยผมที่เล่นงานริวคิซะฝ่ายเดียวริวคิเนี่ยกลับพยายามพูดหวานล้อมเนี่ยผมให้โอจาเลิกต่อสู้สักทีนะฮะเพราะเขาเนี่ยไม่อยากจะต่อสู้กับไรเดอร์ด้วยกันอีกแล้วนะครับแต่โอจาก็ไม่ฟังนะผมเล่นงานริวคิซะอย่างเดียวพร้อมกับตอบว่าริวคินะครับว่าในโลกของการต่อสู้เนี่ยคนที่ไม่ต่อสู้ก็ต้องตายสถานเดียวนะครับผมซึ่งพอโอจาเห็นริวคิไม่ยอมต่อสู้สักทีเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้เวโนไวเปอร์หรือว่าเวโนสเนเกอร์นะครับที่พัฒนาเป็นร่างเซอร์ไวไปเอาตัวยูอีที่จับมาเป็นตัวประกันนะครับจากนั้นก็บังคับให้ริวคิเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวแล้วมาต่อสู้สักทีปรากฏว่าริวคิเนี่ยผมพอเห็นยูอีเนี่ยเขาก็ได้หยิบการ์ดการ์ดหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งการ์ดนี้เนี่ยผมไม่ใช่การ์ดเซอร์ไวแต่เป็นการ์ดแอดเวนนะฮะและจากนั้นริวคิก็สั่งให้ดาร์คเรดเดอร์นะครับไปช่วยยูอิซึ่งดาร์คเรดเดอร์นะครับก็สามารถช่วยตัวยูอิมาจากเวโนไวเปอร์ได้และพอยูอิโดนชิงตัวกลับคืนไปเนี่ยในตอนนั้นอาซากุระก็เดือดอย่างมากเลยนะครับเขาจึงได้ใช้การ์ดยูไนเวนนะครับเป็นการ์ดที่จะรวมร่างสัตว์ประหลาดให้กลายเป็นตัวเดียวนะครับผมแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยสัตว์ของเขาเนี่ยผมไม่ได้มีแค่3ตัวไม่ได้มีแค่เมทัลกีรัสอีวิลไดเวอร์แล้วก็เวโนสเนเกอร์โอจาเนี่ยยังมีการ์ดโวแคนเซอร์นะครับไบโอกิซ่ากิกาเซลเดสไวเดอร์รวมไปถึงแบนวิงด้วยนะฮะโอจาได้รวมร่างสัตว์เหล่านี้ด้วยผมจนกลายเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งนั่นก็คือเจโนเซอร์ไวเวอร์นะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะฮะในตอนที่กำลังจะรวมร่างสัตว์ประหลาดเนี่ยดาร์คเรดเดอร์เนี่ยผมสัตว์ของชินจิเนี่ยมันได้บินลอยอยู่แถวนั้นด้วยนะครับมันจึงถูกดูดเข้าไปรวมร่างกลายเป็นเจโนเซอร์ไวเวอร์ด้วยนะครับผมโดยเจโนเซอร์ไวเวอร์นะครับมีหัวเป็นเวโนสเนเกอร์แล้วก็มีเขาเป็นของกิกาเซลนะฮะมีไหล่ซ้ายเป็นมังกรแดงดาร์คเรดเดอร์นะครับแล้วก็มีไหล่อีกข้างหนึ่งนะครับผมเป็นของไบโอกีซ่ามีปีกข้างหนึ่งเป็นของดาร์ควิงและอีกข้างหนึ่งเป็นของแบนวิงนะฮะส่วนบริเวณอกเนี่ยเป็นของ Evil Diver นอกจากนี้ยังมีขาของเมทัลกิลัสมีแขนหนึ่งข้างเป็นก้ามปูของโวแคนเซอร์ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็นกรงเล็บของเดสไวเดอร์นะฮะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดนะผมเรียกได้ว่าเป็น Mirror Monster ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้จากนั้นโอจานะครับผมก็สั่งให้เจโนเซอร์ไวเวอร์เนี่ยโจมตีริวคิแต่ปรากฏว่าในตอนที่เจโนเซอร์ไวเวอร์กำลังจะเหยียบริวคิให้จมดินเนี่ยในตอนนั้นนะครับดาร์คเรดเดอร์หรือว่ามังกรแดงของชินจิที่ถูกดูดเข้าไปด้วยเนี่ยก็พยายามขัดขวางเจโนเซอร์ไวเวอร์เนี่ยผมไม่ให้โจมตีชินจิเพราะดูเหมือนว่าดาร์คเรดเดอร์เนี่ยแค่ถูกดูดเข้าไปร่วมเฉยๆเนี่ยผมยังไม่ได้ถูกขโมยไปอย่างแท้จริงดาร์คเรดเดอร์จึงยังมีสติอยู่นะครับผมแล้วก็ซื่อสัตย์กับนายของมันโดยการช่วยนายของมันนะฮะโดยดาร์คเรดเดอร์เนี่ยผมพยายามโจมตีที่หัวของเจโนเซอร์ไวเวอร์ซึ่งเจโนเซอร์ไวเวอร์นะครับก็ได้ตอบโต้ดาร์คเรดเดอร์โดยการพ่นพิษใส่และจากนั้นก็เกิดการชุลมุนขึ้นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าการต่อสู้ของดาร์คเรดเดอร์กับเจโนเซอร์ไวเวอร์เนี่ยเป็นสเกลพลังที่ใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับจึงทำให้มิเรอร์เวิลด์เนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวสั่นสะเทือนจนมาถึงโลกแห่งความเป็นจริงเลยนะฮะเรียกได้ว่าคนที่อยู่บริเวณนั้นของโลกความเป็นจริงเนี่ยได้รับลูกหลงได้รับแรงกระทบกระเทือนไปด้วยนะครับกระจกบริเวณนั้นเนี่ยร้าวทุกใบเลยนะครับผมซึ่งโอจานะครับผมพอคิดว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยโลกมิเรอร์เวิลด์ต้องล่มสลายแน่นะครับและพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถกลับไปโลกแห่งความเป็นจริงได้ โอจาจึงพยายามสั่งให้เจโนเซอร์ไวเวอร์ได้ผมหยุดการต่อสู้ แต่เจโนเซอร์ไวเวอร์มันไม่ฟังนะฮะ ในตอนนั้นริวคิจึงแนะนำให้โอจานะผมคลายการ์ดยูไนเวนคลายการรวมร่างของสัตว์ประหลาดทั้งหมดนะฮะ หลังในขณะนั้นเองนะครับ ก็ได้มีเสียงปืนปริศนานะผมดังขึ้นมา ซึ่งลูกกระสุนปืนที่ถูกปล่อยออกมานั้นนะผมก็ถูกปล่อยไปใส่เจโนเซอร์ไวเวอร์โดยคนที่ยิงนั้นนะครับก็ไม่ใช่ใครอื่น ซึ่งนั่นก็คือคาเมนไรเดอร์โซดาหรือว่ากิทาโอกะชูอิจินั่นเอง ซึ่งโซดาได้บอกนะครับว่าสาเหตุที่เขาเข้ามาเนี่ย เพราะว่าการต่อสู้ของโอจากับริวคิเนี่ยผมมันสั่นสะเทือนไปยังโลกจริง และตัวเขาก็ได้รับลูกหลงด้วยนะผมกระจกรถ BM เขาเนี่ยร้าวไปเลยทีเดียว เขาจึงปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะครับเขาจึงต้องมาจัดการ แต่ว่าสาเหตุที่จริงแล้วนะผมก็คือเขาไม่อยากให้มิเรอร์เวิลด์เนี่ยถูกทำลายไป เพราะไม่งั้นนะครับความปรารถนาที่จะเป็นอมตะของโซดาเนี่ยก็จะถูกทำลายไปด้วย เขาจึงต้องเข้ามาห้ามหยุดการต่อสู้ไว้ก่อนนะฮะ และจากนั้นโซดาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมได้ใช้การ์ดไฟนอลเวนทันที เรียกแมกนูกินก้าออกมานะครับผมแล้วก็เตรียมยิงถล่มใส่เจโนเซอร์ไวเวอร์แต่ในตอนนั้นนะครับริวคิบอกว่าอย่าเพิ่งยิง เพราะว่าร่างของเลนเนี่ยผมได้สลบอยู่แถวนั้น ถ้าเกิดโซดายิงไฟนอลเวนเนี่ยเลนที่นอนสลบอยู่แถวนั้นต้องได้รับลูกหลงไปด้วยนะฮะแต่คิทาโอกะก็ไม่ฟังนะผมยิงไฟนอลเวนถล่มใส่เจโนเซอร์ไวเวอร์กันเลยทีเดียว ซึ่งเจโนเซอร์ไวเวอร์นะครับผมก็รับกระสุนทุกดอก missile ทุกนัดนะผมของแมกนูกิก้าไปเต็มๆจนทำให้ร่างกายของเจโนเซอร์ไวเวอร์เนี่ยถูกแผดเผานะครับแล้วก็ไหม้เกรียมกันเลยทีเดียว รวมไปถึงบริเวณโดยรอบนะครับก็เละเป็นหน้ากลองเหมือนกัน สมกับเป็นไฟนอลเวนที่ชื่อ End of World จริงๆนะฮะ ซึ่งทั้งโอจาและโซดานะผมต่างได้รับลูกหลงของ End of World เหมือนกัน ในตอนนั้นทั้งคู่จึงกระเด็นกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วพอทุกอย่างคลี่คลายเนี่ยชินจิเนี่ยผมก็ได้เห็นร่างของไนท์ที่ถูกไฟนอลเวนนะครับผมยิงถล่มเข้าไป ในตอนนั้นชินจิจึงโกรธอย่างมากเลยนะครับ จากนั้นร่างกายของเขาเนี่ยผมก็เริ่มกลับกลายเป็นสีดำ จากนั้นชินจินะครับก็ได้พึมพำออกมาเบาๆว่าไม่ได้นะพี่ โดยชินจินะครับได้มีพี่ชายฝาแฝดอยู่คนนึงที่มีชื่อว่าชินอิจิ และชินอิจิเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกเรนะฮะ เป็นเหมือนอีกบุคลิกหนึ่งของชินจิเลยก็ว่าได้ และหลังจากนั้นนะครับชินจิก็ได้สลบไป แล้วก็เป็นยูอิเนี่ยผมที่มาเขย่าตัวชินจิพร้อมกับปลุกชินจิขึ้น และพอชินจิฟื้นขึ้นมาเนี่ยมือของชินจินะผมก็ได้ถือดาบอยู่ ซึ่งไอ้ดาบนี้เนี่ยผมเต็มไปด้วยเลือดกันเลยทีเดียว และจากนั้นชินจิก็ได้เห็นนะครับร่างของโอจากับโซด้าเนี่ยโดนฟันซะเละเทะเลยเนี่ยผมบาดแผลเต็มตัวมากมาย แต่ปรากฏว่าชินจิเนี่ยกลับจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ในตอนนั้นยูอิจึงได้บอกนะผมว่าเขาเนี่ยได้เห็นว่าตอนแรกชินจิเนี่ยก็มีร่างกายเป็นริวคิเป็นสีแดงนะฮะ แต่พอไปไปมาๆเนี่ยร่างกายกลับเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ จนกลายเป็นริวงะ และจากนั้นริวคิที่กลายเป็นริวงะเนี่ยก็ไล่ฟาดฟันเนี่ยผมทั้งโอจาและโซดาไอโอจาและโซดาเนี่ยเดิมทีก็บาดเจ็บจาก End of World อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มาโดนชินจิไล่ฟันอีกนะครับ จึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่รอดนะครับ โดนชินจิในร่างของริวงะฆ่าตายไป ซึ่งพอชินจิรู้เรื่องจากที่ยูอิเล่านะครับ เขาก็ถึงกับทรุดกันเลยทีเดียว แล้วก็บอกกับยูอิเนี่ยผมว่านั่นน่ะอาจจะเป็นพี่ชายเขาก็ได้นะฮะ เพราะว่าพี่ของชินจิที่มีชื่อว่าชินิจิเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยหัวรุนแรงนะครับ ชอบหาเรื่องนะครับผม แล้วก็เป็นคนที่หยาบคาย แต่ว่าในตอนเด็กนะครับผมชินิจิเนี่ยถูกนักเลงกลุ่มหนึ่งฆ่าตายนะฮะ เพราะว่าไอ้นักเลงพวกนั้นเนี่ยจะเอามีดมาแทงชินจิ แต่ว่าเป็นชินิจินะครับที่มารับแทน แล้วก็ต่อสู้นักเลงพวกนั้นนะครับจนในนักเลงพวกนั้นเนี่ยหนีไป แต่ว่าเดิมทีความตั้งใจของนักเลงพวกนั้นเนี่ยคือจะมาฆ่าชินิจิอยู่แล้วนะฮะแต่ที่จะเอามีดแทงชินจิเนี่ยเพราะว่าเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นชินิจิเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นฝาแฝดกันนะครับผมและสุดท้ายนะครับชินิจินะครับผมก็ดูเหมือนจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาเนี่ยเข้ารับการรักษาไม่ทันนะครับผมจนในที่สุดชินิจิพี่ชายเขาก็ตายจนได้ซึ่งเหตุการณ์ที่พี่เขาเสียชีวิตไปเนี่ยก็ทำเอาชินจิเนี่ยผมเสียใจอย่างมากจนทำให้บางครั้งเนี่ยชินจิมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปนะครับโดยปกติเขาจะเป็นคนอ่อนโยนร่าเริงบางทีเขาก็จะเป็นคนใช้ความรุนแรงเนี่ยผมแล้วก็เป็นคนที่หยาบคายเหมือนกับได้รับบุคลิกบางส่วนของพี่ชายมานะฮะแต่ว่าชินจิเขาก็ไม่ได้ชอบเนี่ยผมที่ตัวเองเป็นแบบนี้เขาจึงเคยเข้ารับการรักษานะฮะโดยหมอเนี่ยได้วินิจฉัยว่าเขาเนี่ยเป็นโรคบุคลิกซ้อนนะครับโดยสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าชินจิเนี่ยผมไม่อยากให้พี่ชายหายตัวไปเขาจึงสร้างบุคลิกเนี่ยผมที่มีความคล้ายคลึงกับพี่ชายขึ้นมาโดยสาเหตุที่ชินจิทำแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะคิดถึงพี่ชายอย่างมากเลยก็เป็นได้นะครับและต่อมานะครับยูอินะครับผมก็ได้คิดว่าชินจิเนี่ยคือไรเดอร์ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายสิ่งที่ต้องทำต่อไปเนี่ยผมคือการไปสู้กับโอดินแต่ชินจิก็เหมือนจะลังเลนะผมไม่อยากไปสู้กับโอดินเพราะเขาเนี่ยอยากจะหยุดการต่อสู้เฉยๆไม่ได้อยากจะต่อสู้กับใครแล้วนะฮะและยิ่งเขาเนี่ยกลายเป็นริวงะไปสักพักนึงเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าเกิดไปต่อสู้อีกเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นริวงะแล้วก็ฆ่าคนสนิทอีกก็ได้นะครับและในทันใดนั้นเองนะครับริวคิก็ถูกโจมตีจากด้านหลังซึ่งพอริวคิโดนโจมตีจากด้านหลังเนี่ยเขาก็หันกลับไปโจมตีสวนกลับทันทีนะครับซึ่งปรากฏว่าคนที่โจมตีริวคิจากด้านหลังเนี่ยนั่นก็คือมาสไรเดอร์ไนท์นั่นเองนะครับในตอนนั้นชินจิแล้วก็ยูอิเนี่ยผมตกใจกันเลยทีเดียวเพราะคิดว่าไนท์เนี่ยได้ตายไปแล้วแต่ไนท์ยังไม่ตายนะครับและจากนั้นไนท์ก็ได้บอกกับชินจิแล้วก็ยูอิว่ายังไงเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแล้วนะครับผมว่าเขาจะสู้ต่อไปเพราะว่าไนท์นะครับผมมีเหตุผลในการต่อสู้นั่นก็คือการช่วยแฟนสาวของเขานะฮะจากนั้นนะครับระหว่างไนท์กับริวคิเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมที่ล้มลงไปนอนกับพื้นซึ่งทางเนื้อเรื่อง Official เนี่ยจะปล่อยให้เราเดากันเองนะฮะว่าใครเนี่ยเป็นคนล้มแล้วก็หมดสภาพไปกับพื้นนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับผมว่าเป็นไนท์หรือเป็นริวคิจากนั้นไนท์หรือริวคิคนใดคนหนึ่งนะครับก็ได้อุ้มร่างของอีกคนเนี่ยผมที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ยอุ้มขึ้นมานะฮะและจากนั้นก็ตะโกนขึ้นไปบนฟ้าเขาได้ตะโกนว่าให้โอดินเนี่ยออกมาต่อสู้กับเขาเดี๋ยวนี้นะครับเพราะเขารู้อยู่นะครับผมว่าโอดินเนี่ยกำลังจับตามองพวกเขาอยู่โดยสาเหตุที่รู้เนี่ยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยผมต่อสู้ใน Mirror World มานานเกิน10 นาทีแล้วนะฮะซึ่งมันเลยขีดจำกัดของการแปลงร่างแล้วนะครับโดยที่สามารถเลยขีดจำกัดได้เนี่ยต้องเป็นเพราะการ์ด Time Wind ของโอดินแน่นอนเขาจึงมั่นใจนะครับว่าโอดินเนี่ยกำลังมองอยู่เขาจึงบอกนะครับผมว่าให้โอดินเนี่ยออกมาต่อสู้เดี๋ยวนี้และจากนั้นก็ได้บอกเหตุผลของตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเขาชนะโอดินเนี่ยเขาอยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ Mirror World เนี่ยผมฟื้นขึ้นมารวมไปถึงเพื่อนที่เขาอุ้มร่างขึ้นมาด้วยนะฮะซึ่งเราก็เดากันเองนะผมว่าใครเป็นคนที่โดนอุ้มและใครเป็นคนอุ้มและจากนั้นไนท์หรือริวคินะครับผมก็ได้เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวและมันจะมีรูปรูปหนึ่งออกมานะครับคือไนท์หรือริวคิเซอร์ไวเนี่ยได้ชูมือขึ้นไปบนฟ้านะครับซึ่งนั่นเป็นการท้ารบกับโอดินและจากนั้นเนื้อเรื่องก็ได้จบลงนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองนะครับว่าคนที่ชูมือขึ้นฟ้าและท้าสู้กับโอดินเนี่ยเป็นไนท์เซอร์ไวหรือว่าริวคิเซอร์ไวนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Hero Saga ริวคิบท Advent Calendar นะครับบอกเลยว่าเนี่ยเป็นอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผมที่ไม่เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักไม่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เลยนะครับอย่าเอาไปปนกันเด็ดขาดและจักรวาลนี้ยังเป็นจักรวาลเดียวของริวคิเนี่ยผมที่ชินจิเนี่ยมีพี่ชาย จักรวาลอื่นเนี่ยชินจิไม่มีพี่ชายเลยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายในผมของจักรวาลนี้แต่ถ้าถามว่าจักรวาลนี้เนี่ยอะไรที่มันโดดเด่นที่สุดก็คงต้องยอมรับนะครับผมก็คือโอจาเซอร์ไวนั่นเอง และก็สัตว์ของเขานะครับที่มีชื่อว่าเจโนเซอร์ไวเวอร์เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างโหดนะครับผมแล้วก็รวมร่างของหลายๆสัตว์กันเลยทีเดียว นี่ก็คือจุดขายมากที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับจักรวาลนี้ และก่อนจากกันไปอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณคิดว่าไนท์เซอร์ไวหรือริวคิเซอร์ไวนะครับผมที่ไปท้าสู้กับโอดินพร้อมบอกเหตุผลด้วยก็ดีนะครับโอเคแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าเกิดอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับริวคิเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกเลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ